สวัสดีเช้าๆนะครับเนาะวันศุกร์วันสุดท้ายสิ้นสุดสัปดาห์นะครับผมของการทำงานเนาะคือใครหลายๆคนก็ที่แอบจิ้มหวยกันอยู่นะ <laughs> ไม่ได้จิ้มอีกพรุ่งนี้นะทำงานวัน อาทิตย์ด้วยส่วนราชการก็ หยุด เนาะ หยุดหลายส่วนนะครับผมบางส่วนก็ทำอีกครึ่งวันนะวันเสาร์นะครับผมนะ ใครที่เข้าวงเข้าเวรก็ <laughs> เข้าต่อไปนะครับผมเสาร์อาทิตย์ไม่ได้พักอ่ะ ก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับภาคเช้านะก็จะลงให้2ตัวเช้านะครับผมนะ สำหรับ หุ้นในขีไทยเช้าแล้วก็จะลงหุ้น V นะครับผมนะ สำหรับคนที่ยังไม่มี เว็บที่เล่น หุ้น V นะครับที่มั่นคงเชื่อถือได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับผมนะแอดมินก็จะไปตอบคอมเมนต์ลงลิงก์ให้นะครับผมนะ ขอลิงก์ด้วยแอดขอลิงก์ที่ชัวร์มั่นใจด้วยแอดอะไรแบบนี้แอดก็จะลงให้เลยนะ อันนี้คือภาคเช้านะครับ แอดมินตามรูปนะครับ มันทำอะไรอ๋อภาพหน้าจอ เครื่องมือมานี่ได้แล้วครับผมมายัง error อยู่นะครับเช้าๆนะฟัน5ครับนี่คือเช้าครับเมื่อวานภาคเช้าได้3เด้งนะครับผมเข้าตรงๆแล้ว วันนี้ฟัน5 5 6 3 5 6นะ น่าจะตัวเลขน่าจะไหลมาจากดาวโจนส์หน่อยนึงนะครับก็เลยเลือก5นะ เป็นหุ้นบวกนะครับผมบวกขึ้นไปเยอะมากเลย500กว่าจุดแล้วนะครับเปิดตลาดมา ชั่วโมงกว่าบวก500กว่าจุดนะ5635ครับชุดจอ5938และ2504โชคดีมีเงินใช้นะครับผมไปดูไทยเช้ากันครับผม เอาล่ะสำหรับหุ้น V นะครับนี่ครับหุ้น V นะแคปหน้าจอไปเลยนะครับอันนี้คือหุ้น V นะ หุ้น V มีนี้มีหุ้นจีนมีห้างเสงมีไต้หวันมีเกาหลีนะครับผมนะ ใครที่อยาก วันนี้ก็ มีลิงก์เล่นอยู่แล้วก็แคปไปเลยครับใครไม่มีก็คอมเมนต์ใต้คลิปขอมาได้นะครับเชื่อถือได้มั่นคงมั่นใจนะครับผม กับเว็บแอดมินนะครับ ไทยเช้าครับนี่ครับตามนี้นะครับ แอดมินฟัน7นะครับผมนะ73 74 75 574นะครับฟัน74ครับเน้นนะโอเคโชคดีร่ำรวยครับผม